โครงการประกันรายได้ของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว วันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมมาติดตามการประชุมบอร์ดธกสนะคะ ซึ่งจะมีการเคาะเงินช่วยชาวนาไร่ละ500บาท หรือเราเรียกว่าค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ500บาท ซึ่งครัวเรือนไม่เกิน 10,000 บาท หรือไม่เกิน 20 ไร่ เงินช่วยชาวนาไร่ละ500บาท รับสูงสุด 10,000 บาท ตอนนี้จับตาและลุ้นว่าทางบอร์ดทางธนาคารธกสจะไฟเขียวอนุมัติจ่ายเงินพี่น้องชาวนาหรือไม่ ติดตามรายละเอียดการประชุมในครั้งนี้กับ Esan Zap ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ จะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ
วันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมมาเกาะติดในส่วนของโครงการประกันรายได้ของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว ในเรื่องการเก็บเกี่ยวชาวนาไร่ละ500บาท ซึ่งจะต้องรับสูงสุด 10,000 บาท ตอนนี้มาจับตาลุ้นนะคะว่าทางบอร์ดทางธนาคารธกสจะมีไฟเขียวอนุมัติหรือไม่ โดยการติดตามข้อมูลข่าวสารจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ ซึ่ง Esan Zap ก็ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมในส่วนของไร่ละ500 บาท หรือว่าเราเรียกว่าค่าเก็บเกี่ยวนะคะ โดยช่วงแรกนะคะ ในส่วนของเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหาร ในส่วนของด้านงบประมาณของทางรัฐบาลก็จะจ่ายเงินให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวที่ปีการผลิต 63/64 ในรอบแรกเบื้องต้นจ่ายไปเรียบร้อยนะคะแต่ว่ายังคงเหลือในการเก็บเกี่ยวแล้วก็คือโครงการบริหารในส่วนของข้าวนะคะคุณผู้ชมในอัตราไร่ละ500บาทไม่เกินครัวเรือน 20 ไร่ ซึ่งรับเงินสูงสุด 10,000 บาท วันนี้มีความคืบหน้าตามลำดับเป็นยังไง เรามาติดตามค่ะ จากการอัปเดตข้อมูลของแหล่งข่าวจากทางธนาคารธกสนะคะคุณผู้ชมได้เปิดเผยว่าตอนนี้ทางธนาคารธกสนำเสนอเรื่องนี้นะคะในส่วนของค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ500บาทเนี่ยพร้อมที่จะเสนอกับคณะกรรมการบอร์ดทางธนาคารธกสก่อน เพราะว่าโครงการดังกล่าวนี้เป็นโครงการใหม่ที่มาขอใช้เงินกับทางธนาคารธกสเดิมนะคะจากรัฐบาลเดิมก็คือจากปีที่แล้วรัฐบาลจะจัดสรรงบประมาณมาให้ทางธนาคารธกสซึ่งทางธนาคารธกสได้เงินแล้วก็จะจ่ายตรงให้กับพี่น้องชาวนา แต่ความจริงทางธนาคารเองนะคะก็มีการเตรียมความพร้อมสำรองเงินบางส่วนที่จะนำไปใช้ในกิจการของธนาคารด้วยเช่นกัน ในเรื่องของการอำนวยสินความสะดวกในด้านสินเชื่อต่างๆ แต่ว่าในโครงการนี้จะมาขอใช้เงินทางธนาคารธกส ทางธนาคารธกสก็จะมาจ่ายอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทางธนาคารธกสเองก็ไม่ได้ขอบอร์ดไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ดังนั้นวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้จะต้องมีการรอการประชุมบอร์ด แล้วก็รอทางบอร์ดทางธนาคารธกสนะคะ ให้ความเห็นชอบว่าเห็นชอบจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติในวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งแนวโน้มว่าจะอนุมัตินี้ก็คือมีแน่นอนค่ะคุณผู้ชม แต่จะเป็นวันไหนวันที่เท่าไหร่จ่ายอย่างไร งวดแบบไหนเราก็ต้องมาติดตามข้อมูลข่าวสารในการประชุมบอร์ดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะและแหล่งข่าวจากทางธนาคารธกสนะคะก็ได้กล่าวอีกว่า ทางธนาคารธกสจะต้องมาพิจารณาว่าสภาพคล่องมีเพียงพอหรือไม่ตอนนี้ได้รับยืนยันจากนายกระสาบเงินรวงนะคะว่าทางธกสในส่วนของสภาพคล่องไม่มีปัญหาพร้อมจ่ายเงินพี่น้องชาวนาอยู่แล้วแต่ต้องรอทางครม.อนุมัติอีกครั้งหนึ่งนะคะในส่วนของบอร์ดเพราะว่าทางธนาคารธกสเองก็จะต้องเตรียมเงินไว้สำหรับโครงการประกันรายได้ของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวแล้วก็โครงการประกันรายได้อีก5พืชพ่วงกับโครงการคู่ขนานอีกนะคะและในอีกด้านหนึ่งก็ใช้สินเชื่อในการดำเนินธุรกิจของทางธนาคารด้วยจะนำงบประมาณมาให้ทางรัฐบาลอย่างเดียวก็คงไม่ใช่แต่ค่าธกสนะคะไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องของการอนุมัติให้ความช่วยเหลือในส่วนของพี่น้องชาวนาครึ่งหนึ่งกว่า 20,000 ล้านพอจ่ายไหวแต่ถ้าเติมหรือว่าเดิมนะคะจ่ายไร่ละ 1,000 บาทรับสูงสุด 20,000 บาทในวงเงิน 54,000 ล้านบาทเนี่ยก็คงไม่ไหวแต่ตอนนี้นะคะทางบอร์ดธกส.ก็ต้องมาประชุมกันอีกครั้งหนึ่งว่า ในส่วนของทางรัฐบาลจะจ่ายงวดแรกไร่ละ500 บาทไม่เกิน 10,000 บาทสูงสุดต่อครัวเรือนเนี่ยค่ะตอนนี้ทางธนาคารธกส.พร้อมที่จะจ่ายอยู่แล้วแต่ก็ต้องรอนะคะรอว่ามีการประชุมบอร์ดหารือว่าจะสรุปผลออกมาอย่างไรนี่คืออัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดในการลุ้นการประชุมบอร์ดทางธนาคารธกส.สรุปแล้วจะมีการจ่ายเงินชาวนาในส่วนของค่าเก็บเกี่ยวหรือค่าบริหารจัดการข้าวไร่ละ500 บาทซึ่งต่อครัวเรือนรับสูงสุดไม่เกิน 10,000 บาทให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวหรือเปล่าก็ต้องมาลุ้นอีกครั้งหนึ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องที่แน่นอนนะคะคุณผู้ชมบางทีอาจจะมีเซอร์ไพรส์โอนก่อนก็ได้อันนี้ความคิดของ Esan Zap นะคะคุณผู้ชมแต่ทีนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันอีกครั้งนะคะเพราะว่าตอนนี้ยังคงมีปัญหาในเรื่องของชะลอการจ่ายเงินส่วนต่างมีเรื่องปัญหาของงบประมาณไม่เพียงพอในการจ่ายเงินแต่ที่แน่ๆก็คือทางธนาคารธกส.ออกมายืนยันแล้วว่าทางธนาคารธกส.ไม่มีสภาพคล่องในการจ่ายเงินนะคะก็คือการดำเนินการธุรกิจทางธุรกรรมทางการเงินของทางธนาคารธกส.ไม่มีปัญหาเหลือแต่ว่าทางบอร์ดจะประชุมจะดำเนินการออกมาอย่างไรแน่นอน 26 อาจจะไม่โอนนะคะอาจจะมีการประชุมอนุมัติการโอนให้พี่น้องชาวนาแน่นอนไร่ละ500 บาทแต่จะเป็นวันไหนเมื่อไหร่อย่างไรทำไมและยังไงติดตามข้อมูลข่าวสารกันอีกครั้งค่ะถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ